จ้ะ เดี๋ยวเฮามาบันทึกภาพนี้ไว้ แล้วก็เป็นวิดีโอไว้เนาะจ้ะ ว่าควายที่ขี้เล่น มักซนมักตำ เล่นต้นไม้ ตำต้นไม้ คือจั่งอุ้มบุญกับคำหล้าเนี่ยจ้ะ จั่งที่อุ้ยเลี้ยงมานี่ สองตัวนี้นี่ พฤติกรรมของนางนี่ จะคล้ายคลึงกัน แต่ลูกตัวแรก นางก็สิสงบเสงี่ยม แต่ว่าออกมาเป็นตัวผู้ แล้วเพิ่นก็ว่าหัวนมซี้ไปทางหลังหมด ก็ว่าสิเป็นตัวแม่ บางคนก็ว่าหัวนมซี้ไปทางหน้าหมดก็เป็นตัวแม่ บางคนว่าหน้าเป็นแม่ หลังเป็นผู้ก็มี ก็มีหลายปัจจัยเนาะจ้ะ ที่ว่าคนที่เลี้ยงจ้ะ ให้สังเกตแล้วก็ซอมเบิ่งควายของเจ้าของเอาจ้ะ เรื่องหัวนมซี้หน้าซี้หลังนี่ มันก็สบกับจังหวะ สำหรับอุ้ยเด้ สบกับจังหวะที่ว่าเป็นหัวนมซี้กับหน้ากับหลังจ้ะ จั่งอันออมสินน่ะ ผู้ใดมาเห็นกะท้วงว่าจะได้ตัวผู้ ลาวห้าวจ้าน่ะ ห้าวแล้วก็ดื้อจนว่ามื้อลูกเข้าท้องจนฮอดมื้อออก ออมสินน่ะ พาหมู่ห้าวแล่นอ้อมท่งจ้า ปีกายนี่ หมดปีจนเมื่อย แล่นผ่าป่ามัน แล่นผ่าป่าข้าวของเจ้าของนี่แหละ ว่าป่าข้าวก็เลยบ่ได้ไปแล่นของคนอื่นดอกจ้า แต่ว่าป่ามันไปแล่นอยู่ จนว่าเมื่อยปีกายนี่จ้า แต่ว่าลูกออกมาได้ตัวแม่ บัดนี้ก็สิมาลุ้นอุ้มบุญนี่แหละจ้า อุ้มบุญรออีกเดือนสองเดือน เฮาก็จะรู้กันแล้วว่านางจะได้ตัวผู้หรือตัวแม่ จั่งเต้านมนางอัน หัวนมก็คือซี้มาทางหลังจ้ะ หัวนมหน้าเพิ่นสิซี้มาทางหลัง แล้วก็ตำเก่ง ซนเก่ง เนี่ย ต้นไม้ต้นไหลหะหันหมด ขอบสระนี่ก็พังย้อนลาวจ้ะ อันนี้ก็จะรวบรวมไว้เด้อจ้ะ นี่ก็คือบันทึกแรกที่จะเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอในวันที่ 25 จ้ะ นี่คำหล้า เบิ่งเอาโลด คำหล้าก็รอลุ้นนำกันเด้อจ้านี่ คำหล้านี่เป็นท้องสาว แต่ว่าปีหน้านางค่อยสิคลอด นั่น เบิ่ง ลุ้นนำกันจ้า สองตัวนี้ละ จะได้ผู้ได้แม่ก็คือ อุ้ยว่ามันอยู่ที่ว่าตัวอ่อนของน้ำเชื้อของตัวผู้จ้า ที่เข้าไปปฏิสนธิกันในรังไข่ของควายแม่ อุ้ยว่ามันจะคล้ายๆ กันกับคนเฮานี่ล่ะ จั่งความรู้สึกของอุ้ยเด้ ตัวใดสมบูรณ์ ตัวนั้นก็ได้กำเนิด ตัวใดบ่สมบูรณ์ก็ไปตามลมจ้ะ เนี่ย เบิ่งนางตำแข่งกัน นี่ อุ้ยก็จะบันทึกไว้จังซี่แล้วก็สิลงไว้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแบบต่อเนื่อง จะจนกว่าฮอดมื้อคลอด อ่ะแข่งกันเฮ็ด แข่งกันเฮ็ดเล่นบ่คำหลากับอุ้มบุญเนี่ยอ่ะเฮ็ดลงไป จะได้ขุดสระเพิ่ม ขอบสระก็จะได้กว้างขึ้น เพราะว่ามีนางสองตัวซอยขยายขอบสระ พูน พูนน่ะ โอ้ยแน่นอนบ่จ้ะสุดยอด ขยายขอบสระให้ได้ดีมากแต่ก่อนขอบสระนี่จะอยู่พุ่นดิจ้ะ อยู่พุ่นซื้อไทยของเพิ่นนั่นแหละตัดไปพุ่น อันนี้บวกกับฝนแน่แล้วก็นางเล่นกันจังซี่ล่ะแต่งขอบสระให้ดีดีคลาสสิกขนาด พุ่น เฮารุ่นนำกันเด้อจ้านี่นี่จังนางนี่ สุดยอดแห่งความต่ำความซน ต้นไม้ต้นไหลอยู่ไสหะเมดขอบสระอยู่ไสนางก็สิแทงปลาลงปลาไหลให้จังซี่ละ จังหัวนมนางกะ หัวนมทั้งหน้านี่ กะว่ามันซี่มาทั้งหลังพี่ละจ้า แต่ก็บ่ได้สังเกตเบิ่งคักเดี๋ยวให้นางขึ้นน้ำก่อนเดี๋ยวนำก้นนางไปเลยเนาะจ้าเนาะ นางกำลังจะขึ้นปูนหัวตะโปมู แม่กับลูกออมสินกับคำแพงจ้ากำลังขึ้น อันนางนี่นี่ สิเป็น สงบเสงี่ยมก็มูอยู่ยามลงน้ำแต่ว่าขึ้นโคกในต้นไม้นี่อยู่ใส่นางต่ำให้พังหมดพลอยมานี้คือกันเด้อจ้า อูว่ามันจะเป็นสัญชาตญาณของเขาหลายกว่าควายกับต้นไม้ เนี่ย เป็นของคู่กัน มื้อนี้ก็จะไล่ควายไปล่าม เต้านมตึงคักแล้ว อันอีมินาเพิ่นกระโยดแล้ว พุ่นโอ้ยเบิ่งสองตัวนี้ดูเอา นี่ละจ้าหัวนมเพิ่น หัวนมนี่ทั้งหลังสี่มาทั้งหน้าทั้งหน้าสี่ไปทั้งหลัง ไป พุ่น เห็นต้นไม้บ่ได้ หมดสุดโตจ้าอยู่นี่ ตำดีซ้นดี จ้านี่กะให้เฮาสังเกตเบิ่งเอา ว่าแต่ละโตมันกับบ่คือกันน่ะจ้าพี่น้องจ้า มันบ่สามารถที่สิแยกได้ดอกว่าเต้านมหันหน้าหันหลัง ซี่หน้าซี่หลังจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ บางตัว ลูกหาตัว ออกมา ก็เป็นตัวผู้หมดก็มี บางตัวออก3 ปีซ้อนเป็นตัวแม่หมดก็มีบางตัวก็เป็นผู้เป็นแม่มันก็ แล้วแต่ตัวอ่อนที่เขาไปผสม ไปปฏิสนธิกันอยู่ในรังไข่ของ แม่ควายหลายกว่าจากความรู้สึกของอุ้ยเด้คือจังเฮานี่ล่ะ เฮาเป็นคนเฮายังบ่รู้เลยจ้าตั้งแต่หมออัลตราซาวด์เบิ่งคันโตใหญ่แล้วเฮาก็ค่อยฮู้แม่นบ่ นั่นล่ะจ้าก็ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอา สิถามว่า โอ้ย ตัวใดสิได้ตัวแม่ ตัวนี้เป็นตาได้ตัวผู้บ่ มันเป็นคำตอบที่อุ้ยตอบบ่ได้อีหลีเด้อจ้ะ ตอบได้กันในต่อเมื่อที่เพิ่นออกมาแล้วจ้า นั่นล่ะตอบให้ได้แท้จ้าว่าเป็นตัวผู้คือตัวแม่ อันนี้ก็สอยเด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่มารับชมกันจนจบคลิปจ้า